เป็นเวลานั่งสมาธิภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบ และใช้ปัญญาพิจารณา ดูสังขาร ร่างกายของตน ให้เห็นสภาพความเป็นจริง คือปฏิกูลและ ไม่เที่ยง ย่อมแปรปรวนไป ความรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ จะเป็นเหตุให้คลายความยึดถือ ความยึดมั่นอาสวะทั้งหลาย คือกิเลสก็จะลดลงเบาลงและหมดไป วันนี้ก่อนอื่นที่จะนั่งสมาธิภาวนา จะได้แสดงธรรมมีคาถา เพื่อเป็นเครื่องให้เกิดความรู้ในจิตของตน ตามในพุทธภาษิต ในบทหนึ่งว่า สัพเบสังขาราอนิจจา สัพเบสังขาราดุขา สัพเบธัมมาอนัตตา ใจความก็คือ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ทั้งสามประการนี้เป็นหลักคำสอนที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา เป็นไปเพื่อ ขจัด ตัดกิเลส แห่งความยึดมั่นถือมั่น ในความไม่เป็นจริงให้ออกไปเสียได้ เป็นเหตุให้รบร้าง กามาสวะภวาสวะ และอวิชชาสวะ ให้หมดไปได้ ในลักษณะของไตรลักษณ์ทั้งสามประการ พระศาสดาทรงแสดงมาก เป็นพหุลาปวัตติ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าปัญจขันธ์ ก็มีไตรลักษณ์เข้าไปให้เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ธรรมคืออนิจจังทุกขังอนัตตา จึงเป็นธรรมที่ มีความเป็นจริง ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง โดยปกติ คนเราทั่วไป มักจะไปติด หรือไปเห็นสิ่งที่ ผสมผสานหรือแต่งไว้ ไม่ได้ดูของจริง ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงของร่างกาย ของสังขารทั้งปวง จึงไปเกิดความยึดถือ ด้วยประการต่างๆโดยคิดเห็นว่าเช่นมีอะไร ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ว่าเป็นของทันสมัย เสื้อผ้า ลักษณะใหม่ๆก็เรียกว่าเป็นของทันสมัย การตกแต่งอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ของอะไรมีมาแปลกมีมาใหม่ก็เรียกว่าของทันสมัย ใจของเราก็ไปตามติดเกาะอยู่กับเปลือกที่ทันสมัย ตามกันเรื่อยไป แล้วสิ่งเหล่านั้น ก็เป็นของล้าสมัย เมื่อล้าสมัยแล้วก็ไปติดของใหม่ที่ทันสมัยขึ้นอีก เป็นอย่างนี้ ของที่ล้าสมัยก็มาจากของที่ทันสมัย แล้วของที่ทันสมัยก็เป็นของล้าสมัยเพราะฉะนั้น ทั้งของล้าสมัยและทันสมัย จึงเป็นของปลอม ไม่ใช่สภาวะธรรมที่เป็นจริง ที่พระองค์ทรงสอนให้ดูว่าสัพเบสังขาระอนิจจา คำว่าสัพเบหรือสัพพะหมายความว่าทั้งหลายทั้งปวง ในที่นี้มีคำว่าสังขาราคือสังขาระได้แก่สังขาร หมายความว่าสังขารทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนิจจัง สัพเบสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง คำว่าอนิจจา บางทีในภาษาไทยเป็นคำอุทาน ของผู้ที่พบเห็นสิ่งที่น่าสังเวชน่าสงสาร เช่นพ่อแม่พัดกับลูกน้อยเป็นต้น ลูกน้อยๆพัดจากพ่อแม่เราต้นก็เห็นว่า เป็นอนิจจาน่าสงสาร ที่จริงอนิจจานี้คือหมายความว่าความไม่เที่ยง ในที่นี้รวมความว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง คำว่าสังขารในที่นี้ โดยย่อจัดไว้เป็นสองประเภท คือสังขารที่มีใจครอง ในแก่มนุษย์และสัตว์ทั่วๆไปอย่างหนึ่ง สังขารที่ไม่มีใจครอง ในแก่ต้นไม้แผ่นดินภูเขาบ้านเรือนสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นต้นอย่างหนึ่ง เหล่านี้เรียกว่าสังขารที่ไม่มีใจครอง <coughs> แม้ในสังขารในขันธ์ห้า คือสังขารขันธ์ในขันธ์ห้าที่ว่าเป็นเครื่องปรุงแต่ง ก็จัดอยู่ในประเภทที่มีใจครอง หรือสังขารสามกายสังขารวจีสังขาร ก็จัดลงอยู่ในประเภทสังขารที่มีใจครอง เพราะฉะนั้นคำว่าสังขาร ทั้งหลายทั้งปวง รวมความว่านับไม่ถ้วน ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกนี้เราก็นับไม่ถ้วน แต่สัตว์ทั้งหลายที่จะมีอยู่นั้น จะมีจำนวนเท่าไรก็แล้วแต่ อยู่ในสภาพแห่งความไม่เที่ยงหมด ส่วนสังขารที่ไม่มีใจครองก็เช่นเดียวกัน ที่มีมาแล้วกำลังเป็นอยู่ก็ดีเป็นของไม่เที่ยง หรือบางสิ่งบางอย่าง คนยังไม่ประดิษฐ์คิดขึ้นยังไม่ประกอบขึ้นต่อไปวันหน้าจะมีนักวิชาการ ต่างๆประกอบขึ้นใหม่ก็ดีก็ไม่เที่ยงในลักษณะเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งใดทั้งสิ้น จะมีลักษณะอยู่อย่างนี้ แม้โลกของเราเรียกว่า ดาวดวงนี้ที่ไม่มีมนุษย์อยู่คือดาวมนุษย์ดาวโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ ก็หาใช่ว่าเป็นของเที่ยงแท้มั่นคงถาวรไม่ เปลี่ยนแปลง ไปอยู่เสมอ เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้พึงดูลำแม่น้ำลำคลองเป็นตัวอย่าง ปีนี้ลำน้ำไหลกินเข้ามาซีกขวา ปีหน้ากินไปซีกซ้ายบ้างคดไปทางโน้นบ้างเลี้ยวมาทางนี้บ้าง ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งใดๆซึ่งเป็นสังขารแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงหมด แผ่นดินอยู่เฉยๆก็เกิดหวั่นไหวขึ้นได้ ทำให้บ้านช่องบ้านเรือนตึกรามต่างๆเกิดกระเทาะเกิดร้าวเกิดเป็นอันตรายขึ้นได้ ใครจะไปนึกจะไปรู้จะคิดว่าอยู่เฉยๆแผ่นดินจะไหวขึ้นมา ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยตามที่พระพุทธเจ้าสอน โลกนี้อยู่นิ่งๆใครจะนึกว่ามันจะสั่นขึ้นมา แต่มันก็มีขึ้นมาได้จึงว่ามันไม่เที่ยงเห็นมันนิ่งอยู่นะนึกอย่านึกว่ามันเที่ยง มันก็เป็นของไม่เที่ยงมีสภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นรวมความว่าคำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงคือทั้งขารที่มีใจครองและไม่มีใจครอง ที่ไม่มีใจครองจะเป็นโดยธรรมชาติเช่นภูเขาต้นหินก็ต้นไม้ก็ดี ที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นจะเป็นยานพาหนะบ้านเรือนก็ดีก็ไม่เที่ยงเช่นเดียวกัน มีสภาพอยู่อย่างนี้ ท่านสอนให้พิจารณา ตามหลักที่ว่าไม่เที่ยงนี้ให้โดยเห็นโดยประมาณ ดังที่ได้แสดงมาแล้วนี่หมายว่าตามรูปแห่งคำสอน ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะให้สัพเพสังขาราอนิจจาเป็นกรรมฐาน เราก็ต้องมองมาตัวเรา คือตัวของเราเองกายของเรานี้อยังโคเมกายโย กายของเรานี้ตัวของเรานี้เป็นสัพเบสังขาราอนิจจา เป็นของไม่เที่ยง ผมก็ไม่เที่ยงขนก็ไม่เที่ยง เล็บก็ไม่เที่ยงฟันก็ไม่เที่ยงหนังก็ไม่เที่ยง ตลอดจน อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งปวงไม่มีอะไรเป็นที่เที่ยงแท้แน่นอน ในสรีระร่างกายนี้เป็นส่วนธาตุดินก็ไม่เที่ยง ธาตุน้ำก็ไม่เที่ยง ธาตุไฟก็ไม่เที่ยงธาตุลมก็ไม่เที่ยง กายนี้จึงแปรปรวนอยู่เสมอ เดี๋ยวเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ มีอาการต่างๆกัน เหมือนโลกนี้มีฟ้ามีฝนมีลม บางวันท้องฟ้าโปร่งใส บางวันมืดครึ้ม ฝนตกมาบ้างพายุบ้าง กายนี้ก็เหมือนกัน อยู่เฉยๆเดี๋ยวเป็นโรคลมในกระเพาะ จุกท้องปวดท้องปวดไส้ เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดแขนปวดร่างกายต่างๆ เป็นขึ้นไม่มีอะไรที่จะมีความเที่ยงแท้แน่นอนเลยในสรีระร่างกายนี้ มีสภาพเป็นอย่างนี้ ในหลายแห่งหลายสถานที่ที่พระศาสดาได้ทรงแสดงไว้ โดยชี้เห็นว่ากายของเรานี้ เป็นที่ลังเป็นลังที่เกิดของโรค คือมีตาก็มีโรคที่ตาเรียกว่าจักขุโรโค มีหูก็มีโรคที่หูเรียกว่าโสตโรโค มีฟันก็มีโรคที่ฟันเรียกว่าทันตะโรโคสารพัดในร่างกายนี้มีอะไร สิ่งเหล่านั้นมีโรคได้ทั้งสิ้น โรคเกิดขึ้นได้ทุกๆสิ่งในร่างกายนี้ ไม่มีช่องว่างเลย เหมือนกับพระอรหันต์ทั้งฝ่ายภิกษุ และฝ่ายภิกษุณี เช่นพระนางยโสธราเถรี อายุ78 ปี เป็นพระอรหันต์เป็นพระเถรีอรหันต์ ไปลาพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า กระหม่อมฉันขอลาปณิพาน เพราะสังขารร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ร่างกายนี้เป็นรังของโลก เป็นที่บรรจุแห่งความเป็นของไม่เที่ยง ไม่แน่นอนย่อมแปรปรวนไป ขอลาพระองค์ปรินิพพาน กรรมใดที่เกิดมาแล้วในอดีตในปัจจุบัน ในภพต่างๆที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ขออภัยถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นผิดพลาดไป แล้วนางก็ลาปรินิพพาน อันนี้แสดงให้เห็นว่า พระอรหันต์ทั้งหลายไม่ว่าภิกษุภิกษุณีแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตรัสว่ากายนี้ไม่เที่ยง เป็นที่เกิดของโลก มีชราเป็นตัวนำไป เกิดมาแล้ว มีชราเป็นเครื่องผูกมัด ดึงจูงอายุ ให้เพลินไปตามอารมณ์นั้น และไม่หยุดหย่อน ไม่ว่ากลางวันไม่ว่ากลางคืน ชีวิตในเบื้องต้น ชรานำไปในส่วนที่เจริญคนก็ชอบใจเช่น นำจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่ พ่อแม่ก็สบายใจขึ้นว่าลูกแข็งแรง จากนำจากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวพ่อแม่ก็ปล่อยวางขึ้นว่าลูกตัวเองโตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว นำจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนกลางคนเป็นคนแก่เป็นคนเฒ่านำไปเรื่อยไม่หยุด ไม่มีเวลาหยุด ชีวิตของคนเรา แต่ละวินาทีแต่ละลมหายใจเข้าออก ล้วนผ่านไปผ่านไป มุ่งไปที่เดียวคือความตายเป็นที่สุด ไม่มีอะไรเหลือไว้ให้ได้เลยสภาพของกายเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อกายเป็นอย่างนี้ท่านจึงสอนให้เห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยง อย่าไปหลงติด ในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว อย่าไปหลงเพลิดเพลินในอารมณ์ต่างๆ เพราะว่ากายนี้ไว้ใจไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ เพราะไม่เป็นหลักฐานที่ตั้งมั่น แต่เพียงมีสติปัญญาประคองไว้ ที่ประคองไว้ก็ให้กายนี้ตั้งได้ก็เพื่อประโยชน์ ได้แก่การบำเพ็ญเพียรให้พ้นทุกข์ ถ้าเราไม่มีกายนี้มีแต่วิญญาณอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรถึงโลกุตตรธรรมให้พ้นทุกข์ได้ ต้องอาศัยกายนี้คู่กับนามธรรมคือจิตนี้ด้วย จึงจะพ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อพ้นทุกข์ได้แล้วเมื่อไหร่ ถึงแม้กายนั้นจะเสื่อมไปสูญไป ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยมีใครอะไรอาวรณ์ พระสารีบุตรท่านก็ได้แสดงธรรมไว้เสมอว่าพร้อมที่เสมอ เมื่อไหร่ก็ได้ กายนี้จะต้องแตกกายทำลายขันธ์และอื่นๆอีกมากมาย ที่แสดงถึงกายนี้ในความเป็นไปในของไม่เที่ยง แต่ความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายนี้ จึงเป็นเครื่องบั่นทอนอายุของคนเป็นไปต่างกัน บางคนตายเสียเมื่อเด็กก็มีกำลังหนุ่มสาวก็มีกลางคนก็มีแก่เฒ่าก็มี เป็นอยู่อย่างนี้ชราที่นำไปนั้น ไม่ได้นำไปอย่างเดียวนำไปสู่ความเจ็บ เมื่อความนำสู่ความเจ็บแล้วก็มาอยู่แค่นั้นก็นำไปถึงความตายด้วย ความตายถึงเมื่อไร ก็เป็นที่สุดสิ้นของอายุ ชั่วชีวิตหนึ่งหรือภพหนึ่งชาติหนึ่ง ที่เราได้เกิดมา ชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งภพหนึ่งที่เราได้เกิดมานั้น เราทำอะไรให้เป็นประโยชน์ หรือให้เป็นสาระแห่งชีวิตของเราไม่ ร่างกายนี้ผุพังไปตายไป อีกส่วนหนึ่งในนามธรรมคือจิตหรือวิญญาณ มิได้ตายไปเหมือนร่างกายนี้ก็เที่ยวหาร่างใหม่ตามบุญตามกรรม ถ้าทำบุญไว้ก็ไปสู่สุคติ ถ้าทำบาปไว้ก็ไปสู่ทุคติคติความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ นี่เรื่องความเป็นจริงสาระที่ ความเป็นจริง ไม่แปรผันเป็นไปอย่างอื่น ในสภาพเป็นอย่างนี้ และเฉพาะอย่างยิ่ง เกิดแต่ละครั้ง ก็ไม่พ้นจากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นได้รับรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ เกิดมาแต่ละชาติก็มีชอบมีชัง คือมีโลภมีโกรธมีหลง ยังไม่พ้นจากความโลภความโกรธความหลงที่สมัยที่นี้ถ้าหากว่าสมัยใด เกิดมาทันคำสอนเกิดมาทันพระพุทธเจ้า มาทันพระอรหันตสาวกมาทันพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ ก็มีโอกาสได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อขจัดความโลภความโกรธความหลงหรืออวิชชาในสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง เพราะสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เห็นไม่จริงจึงหลง หลงในรูปหลงในเสียงหลงในกลิ่นเป็นต้น ซึ่งเรียกว่ากามคุณทั้งห้าหรือเบญจพิธกามคุณ อันเป็นที่หลงไหลของสัตว์ทั้งหลาย ที่หลงไหลเพราะเห็นไม่จริง ถ้ารู้จริงเห็นจริงแล้ว ก็จะไม่หลงไหล เหมือนผลไม้ที่เขาใส่ภาชนะ แต่งผิวไว้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นส้มมะม่วง อันหนึ่งอันใดก็ตาม วางเรียงไว้ที่สวยงามสะอาดเห็นแล้วน่าบริโภค เห็นแล้วน่าชอบใจซื้อหาไปบริโภค ครั้นเมื่อผ่าไปภายในมีแต่ของเน่ามันเน่าแล้วมันมีหนอนแล้ว เราเห็นแล้วถึงแม้จะซื้อมาก็บริโภคไม่ลงทานไม่ลง เพราะความจริงมันเป็นอยู่นั้นแต่ทำไมถามว่าทำไมจึงซื้อมาก็เพราะไม่รู้ ว่าข้างในมันเน่ามันเสียตัณหาทั้งหลาย กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาเกิดเพราะเราไม่รู้ ถ้าเรารู้เข้าใจแล้วเห็นแล้วแจ้งชัดแล้ว ก็จะ ไม่เป็นไปตามอำนาจของตัณหา เพราะฉะนั้นจึงรวมความว่าตัณหาเกิดจากความไม่รู้ชีวิตของคนทั้งหลายที่มัวเมาก็เพราะไม่รู้ ชีวิตของคนทั้งหลายที่ฉลาดก็เพราะรู้จึงได้ทำชีวิตของตนให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณงามความดีขึ้นเฉพาะอย่างยิ่ง ขจัดขัดเกลา ฤทธิ์ตัดรอนกิเลสทั้งหลายคือความโลภความโกรธความหลง ความเขลาให้เบาบางลงไป ให้นัดให้เบาบางลงไป ถึงยังไม่พ้นก็ยังดี เหมือนกับว่าบันได8ขั้น ชาตินี้เราขึ้นไม่ได้3ขั้น ก็ยังดีชาติหน้าต่อไปจะเหลืออีก6ขั้น แล้วก็ตายไปให้สั้นเข้าสั้นเข้าจนทันพระอริยะ หรือรู้ภูมิของพระอริยะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ก้าวขึ้นไว้เลยไม่สะสางเลยไม่ขจัดไว้เลย ก็ยิ่งห่างไกลขึ้นทุกทีทุกที และปุถุชนนั้นไม่มีอะไรเป็นเชื่อถือได้ ถ้าไปเกิดในภพใดในสิ่งแวดล้อมใด ประกอบไปด้วยอกุศลเป็นเสวนะ ก็จะไปทำบาปทำกรรมไปทางนั้นก็ยิ่งห่างไกลไปกันใหญ่ ถ้ามีบุญไปเกิดในทางที่เป็นกุศลในเสวนะสิ่งแวดล้อมอยู่ซ้องเสพในสิ่งที่เป็นกุศล ก็จะเกิดความเจริญขึ้นหรือบรรเทาขึ้น เพราะฉะนั้นชาตินี้เราได้เกิดมาทันพระพุทธศาสนา ถึงแม้ไม่ทันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อมีพระชนชีพอยู่ก็ตาม แต่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้แล้วว่า ธรรมและวินัยจะเป็นศาสดา ที่ธรรมและวินัยที่เราได้บัญญัติแล้วจะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นที่พระองค์ทรงเทศว่าสัพเบสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายมันบัวไม่เที่ยงพึงพิจารณาให้มากๆเพราะพิจารณาให้มากแล้วจะเห็น เมื่อรู้เห็นก็ไม่หลงงมงายจะถ่ายถอนกิเลสบาปกรรมอาสวะทั้งหลายให้เบาบางละหมดไปได้ วันนี้ได้เทศเรื่องความไม่เที่ยงเฉพาะข้อเดียวก่อนไว้เพียงเท่านี้ ดังนั้นต่อนนี้ไป ขอจงตั้งใจ นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ให้มั่นคงในจิตใจ พิจารณาร่างกายเห็นความเป็นของไม่เที่ยง แต่ละอย่างละอย่างในสรีระร่างกายของเรานี้ด้วยความไม่มั่นคงด้วยความเปลี่ยนแปลงไป และจะต้องแตกสลายเป็นแน่แท้ในที่สุดให้จิตเกิดสังเวช เมื่อจิตเกิดสังเวชแล้ว อาการกระด้างของจิตก็น้อยลงไปควรแก่การกรรมฐานคือตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธ โดยถือโอกาสที่จิตเกิดความสังเวชนั้นก็จะเกิดความสงบเป็นสมาธิได้ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นปรากฏให้จิตเกิดความสังเวชแล้วภาวนาต่อไปให้เกิดความสงบความรู้ความเข้าใจ จนละอาสวะกิเลสหรือเบาบางลงได้ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป